สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับผม คลิปนี้มาพบกับแนวทาง3ลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆก็จะมีลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ งวดประจำวันที่ 21 นะครับเดือน 7 2567 นะครับพี่ๆนะครับตอนนี้นะครับพี่ๆเนาะแนวทางของเรานะครับพี่ๆ หลุดแบบ3รอบมา2วันติดแล้วนะครับพี่ๆเนาะนะครับเป็นไปได้นะครับผมเนาะ นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกทุกท่านที่ติดตามแนวทางด้วยนะครับพี่ๆ นะครับปกติเนาะอย่างน้อยๆไม่มา1ก็มา2นะครับแต่ว่าอันนี้หลุด3รอบทั้ง2วันแล้วนะครับพี่ๆลาวสามัคคีนะครับเมื่อวานนี้ผมให้9กับ3ไปผลที่ออก5 4 7 2 5เน้น35เข้ามา25นะครับ ให้94เข้ามา47เนาะก็หลุดไปนะครับ ลาวสามัคคี VIP ให้1กับ5ผลที่ออก4 4 2กับ74นะครับออกตัวเดิมเนาะอันนี้47อันนี้74นะครับของเราเน้น52มา42นะครับพี่ๆก็หลุดไปเหมือนกัน ลาว VIP ให้1กับ7ผลที่ออก20452นะครับพี่ๆก็ออกตัวเดิมอีกนะครับเหมือนแนวทาง3รอบเนี่ยเขาจะลอกกันบ้านกันนะครับพี่เนาะ4เนี่ยเดินดีมาทั้ง3รอบเลยนะครับ47เนาะ42 74แล้วก็04นะครับ อันนี้ก็25 42เนาะ52นะครับประมาณนี้รวมถึงเลข7นะครับเมื่อวานนี้เดินดีอยู่3ตัวเลขเนาะ7 7 5แล้วก็7 5 2 4นะครับพี่ๆ ของเรานะครับ VIP เนาะ1กับ7ผลที่ออก20452นี่ก็หลุดไปเน้น72นะครับมา52ก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางเมื่อวานนี้เนาะต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกที่ติดตามด้วยนะครับช่วงนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมชื่นชอบนะครับในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับก็อย่างที่ผมแจ้งไว้เนาะแนวทางช่วงนี้เดินไม่ดีนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผม พี่ๆสมาชิกท่านใดที่นะครับเป็นสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้เลยนะครับพี่ๆเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับผม วันนี้ขอให้มาเด้งๆนะครับพี่เนาะวันนี้ให้ไปที่เลข2กับเลข6นะครับรอบแรกของเรา รูดไปที่เลข2 2 4 2 5 2 7 6 4 6 5 6 7 3ตัวนะครับ6 2 7 ส่วนลาวสามัคคี VIP ให้ไปที่เลข 1 กับเลข 7 นะครับพี่ๆสายรูดผมให้ไปที่เลข 7 12 15 14 72 72 นะครับพี่ๆ 75 77 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 177 เนาะให้เลขเบิ้ลนะครับรอบนี้ ลาว VIP นะครับ ลาว VIP ให้ไปที่เลข 3 กับเลข 9 สายรูดให้ไปที่เลข 9 นะครับ 90 92 95 30 32 35 3 ตัวให้ไปที่ 392 นะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผม 3 ลาวก่อนรอบดึกนะครับเนาะลาวสามัคคี ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ ท่านใดที่เข้ามาติดตามในค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆโชคดีเฮงๆ ปังๆ ทุกท่านนะครับ คลิปนี้กราบสวัสดีครับ